โรงหลอมเหล็กชานเมือง เสียงเครื่องจักรที่ดังกระหึ่ม ความร้อนจากเตาหลอมแผ่กระจาย และกลิ่นไหม้ของโลหะก็คลุ้งอยู่ในลมหายใจตลอดเวลา อาร์ต คนงานหนุ่มคนใหม่ มาทำงานที่นี่ได้เพียงสัปดาห์เดียว หน้าที่ของเขาคือดูแลความเรียบร้อยรอบๆเตาหลอมเบอร์ 3 เตาที่เก่าแก่และขึ้นชื่อที่สุดในโรงงาน หัวหน้าคนงานรุ่นเก่าอย่างลุงแดง เคยเดินมาเตือนเขาตั้งแต่วันแรก ไอ้หนู ระวังเตาเบอร์ 3 ไว้นะ ลุงแดงเล่าเรื่องสยองที่กลายเป็นตำนานของที่นี่ เมื่อ 2 ปีก่อน มีคนงานพม่าชื่อโซทำงานตรงที่เอ็งยืนนั่นแหละ วันนั้นเกิดอุบัติเหตุ แขนไกลมันเหวี่ยงไปกระแทกเตา น้ำเหล็กแดงฉานทะลักออกมาเหมือนเขื่อนแตก ลุงแดงถอนหายใจ โซหนีไม่ทัน น้ำเหล็กราดท่วมร่างเขาทั้งเป็น เสียงร้องของมันดังแค่แวบเดียว ทุกอย่างก็เงียบ ร่างของโซไหม้เป็นตอตะโก หลอมรวมไปกับเศษเหล็กบนพื้น ไม่มีใครเก็บชิ้นส่วนเขาออกมาได้ครบเลยสักชิ้น หลังจากวันนั้น อาร์ตก็รู้สึกว่าเตาหลอมเบอร์ 3มันน่ากลัวกว่าเดิม หลายครั้งที่เขาทำงานกะดึกคนเดียว มักจะได้กลิ่นไหม้แปลกๆ ที่ไม่ใช่กลิ่นโลหะ แต่เป็นกลิ่นเหมือนเนื้อไหม้จางๆ โชยมากับลมร้อน บางคืนก็ได้ยินเสียงคนพึมพำเป็นภาษาพม่าแว่วมาจากทิศของเตาหลอม จนกระทั่งคืนวันศุกร์คืนหนึ่ง อาร์ตต้องอยู่ดูแลการหลอมเหล็กรอบสุดท้าย โรงงานเงียบสงัดกว่าปกติ ทันใดนั้น กลิ่นไหม้ที่คุ้นเคยก็รุนแรงขึ้นจนแสบจมูก พร้อมกับเสียงแหบพร่าและโหยหวนที่ดังขึ้นข้างหู ร้อน ร้อนนาน เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาไทย แต่เป็นภาษาพม่าที่ฟังดูทรมานอย่างแสนสาหัส อาร์ตขนลุกเกรียวไปทั้งตัว เขาแข็งทื่อไปชั่วขณะ ก่อนจะรวบรวมความกล้าหันขวับไปยังต้นเสียง ภาพที่เห็นทำให้เขากรีดร้องออกมาสุดเสียง บนทางเดินเหล็กแคบๆข้างเตาหลอม ปรากฏร่างของชายคนหนึ่ง หรือสิ่งที่เคยเป็นชายคนนั้น ร่างนั้นดำเป็นตอตะโก ผิวหนังไหม้เกรียมจนเห็นโครงกระดูกเป็นบางส่วน มันสั่นเทาและดูเหมือนจะถูกยึดเหนี่ยวไว้ด้วยความเจ็บปวด ในเบ้าตาที่กลวงโบ๋มีประกายไฟสีส้มแดงลุกวาวอยู่ภายใน ราวกับถ่านที่ยังร้อนระอุ ร่างนั้นค่อยๆ ยกมือที่ดำเป็นเขม่าขึ้น ชี้มาทางอาร์ตอย่างช้าๆ ริมฝีปากที่ไหม้เกรียมขยับพงาบงาบ เปล่งเสียงแห่งความทรมานออกมาอีกครั้ง ร้อน ร้อนนั่น อาร์ตผงกถอยหลังสุดชีวิตจนล้มก้นกระแทกพื้น เขาพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอ ทว่าร่างนั้นไม่ได้เข้ามาทำร้ายเขา มันหันกลับไปเผชิญหน้ากับเตาหลอมเบอร์ 3ที่กำลังแผ่ไอร้อนระอุ ร่างเงาสีดำนั้นเดินโซซัดโซเซตรงเข้าไปหาเตาหลอม ก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆ จางหายไป ราวกับถูกไอร้อนดูดกลืนกลับเข้าไปในเตาจนหมดสิ้น อาร์ตคลานหนีออกจากตรงนั้นอย่างไม่คิดชีวิต เขาวิ่งไปจนถึงประตูโรงงานและไม่เคยหันกลับไปอีกเลย วันรุ่งขึ้นเขากลับมาลาออก ลุงแดงมองหน้าเขาแล้วก็เข้าใจทุกอย่าง